ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตอบเม้นต์นะครับอ่า เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับว่าฝั่งไหนไอดีฝั่งไหนไอเสียนะครับ ดูยังไงนะครับ อ่าสำหรับลูกแบบนี้นะ นี่ เขาไม่ได้ปาดมาให้นะครับ ไม่ได้หลบวาล์วนะครับเพื่อนช่างนะ เออที่นี่ก็งงนะครับ ว่าจะใส่ยังไงนะครับ ช่างรุ่นใหม่อาจยังไม่รู้นะครับผมสำหรับอาจารย์ ที่แก่วิชาแล้วก็จะรู้ดีนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ วัดตรงนี้นะครับ อ่าใส่สลักเข้าไปนะครับ ใส่สลักเข้าไปนะครับ แล้วก็วัดเลยนะครับนี่ วัดแบบนี้นะครับ วัดแบบนี้เลยนะครับนี่ เออ แล้วก็อ่านดูครับผม อ่า อันนี้ก็สามสิบหกนะครับ อ่าสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะครับ ลงศูนย์นะ อ่า มาฝั่งนี้ต้องได้สามสิบสองนะครับ หรือไม่ก็สามสิบนะครับ ต้องห่างกันหนึ่งมิลนะครับ มาดูนะครับ นี่สามสิบสองนะครับนี่ อ่าสามสิบสองนะครับสามสิบสองแน่นอนนะครับ เยอะกว่าต้องเป็นฝั่งไอเสียนะครับนี่ อ่า ฝั่งนี้เป็นไอเสียนะครับ ฝั่งอินนะครับ เป็นไอดีนะครับเพื่อนช่างนะ นี่มาดูตรงนี้เหมือนกัน เหมือนกันหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ ไอ เอ็น นะครับ in เข้านะครับ มาดู อ่า อันนี้ชุดเก่านะครับ มาดู อันนี้ก็ได้สามสิบสองนะครับ ฝั่งนี้ต้องได้สามสิบสามนะครับ ถึงจะเป็นไอเสียนะครับ เห็นไหมครับ นะสามสิบสามนะครับ เพื่อนช่างนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับ วิธี ประกอบ แหวนนะครับ ก็ แถมกันไปเลยก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้จะได้เช็คนะครับ ฝั่งไหนไอดีฝั่งไหนไอเสียแล้วก็ ประกอบแหวนไปเลยก็แล้วกันนะครับผม ทำความเข้าใจกับช่างรุ่นใหม่ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เราจะวางไว้แบบนี้นะครับ ผมจะ mark ตำแหน่งก่อนนะครับ mark ตำแหน่งนะครับ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันแล้วกันผมจะหนึ่ง สอง เออ หนึ่งสองเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ตรงกันนะครับหนึ่งสองก็เอาเป็นสาม เป็นสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนช่างนะ อ่า อันที่ห้านะครับ อันที่ห้าเอาตรงไหนนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ จะเอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าผมเอาห้าตรงนี้นะครับ นี่นะ แบบนี้ก็ได้นะ สำหรับใส่แหวนนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็ปากแหวนจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปากแหวนจะอยู่ตรงนี้อ่า ตัวที่สองปากแหวนก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับไม่ให้ปากแหวนตรงกันนะครับเพราะการทำงานนะครับ ลูกสูบนะครับทำงานขึ้นลงแบบนี้นะครับเพื่อนช่างนะอ่า แหวนก็จะเคลื่อนตัวได้นะครับผมนี่เพราะฉะนั้น ไม่มีฟิกนะครับว่า จะใส่ยังไงนะครับขอเพียงให้ใส่ ไม่ให้ตรงกันทั้งหมดนะครับเออต้องเยื้องมาแบบนี้นะครับผมเออทำความเข้าใจก่อนนะครับ จะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะครับผม อ่าก่อนอื่นนะครับมานะครับ นี่แหวนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นี่แหวนสองตัวนะครับ ในการใส่เราจะใส่แหวนตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนช่างดูนะ อ่าดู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 นี่นี่ดูตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหม นี่มันจะคว่ำลงอย่างนี้นะ นี่เราจะจะใส่แบบนี้นะครับ อ่าหันไปทางเลขหนึ่งนะครับนี่หนึ่งนะครับใส่เข้าไป นี่ ใส่ลงร่องนี้นะครับนี่ นี่นะ อ่าร่องนี้นะนี่หันไปทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวดึงขึ้นมาให้ดู นี่นะหันไปทางนี้นะครับนี่นะโอเค ใส่ลงไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ เข้าไปแล้วนะ อ่าหันไว้แบบนี้หนึ่งไปแล้วนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มา ใส่หันมาฝั่งฝั่งนี้นะ อ่าใส่เข้าไป นี่กดเข้าไปเลยแบบนี้ เคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับเราไม่ได้ใส่ตรงกันอยู่แล้วนะครับนี่ นี่นะครับวางลงไปก็อยู่มุมนี้นะ เลขสองนะ อย่างนี้เลขสามนะครับนี่เลขสาม มาแบบนี้ก็ เอียงลูกสูบมา แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ นี่นะอ่าเดี๋ยวทำงานไม่ถนัดนะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บก็เอียงลูกมาแบบนี้นะครับกดลงไปนะครับ กดลงไปแล้วก็ใส่นะครับ ไหนละล่องอ่าโอเคล่องลงแล้วนะครับ นี่นะก็กดลงไปเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ง่ายๆครับอาจารย์นี่กดลงไปแล้วนะครับอ่าอันนี้สามนะ สามอยู่นี่แล้วนะ ทีนี้ตัวสี่นะครับ ตัวสี่นะครับแหวนจะเป็นเหลี่ยมนะครับเพื่อนช่างนะ นี่เลขอยู่ตรงนี้นะ อ่าเลขอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ไปเลยหมุนมาทางสี่ นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับเลขนะจะมีเลขบอกนะครับผม อ่าไม่ลงลึกนะครับอันนี้ก็ อาร์ สอง นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ตัวเป็นเหลี่ยมนะครับจะอยู่ร่องที่ อ่าร่องกลางเอาเป็นร่องกลางก็แล้วกันนะครับนี่ลงไปแล้วนะครับอยู่แบบนี้ก็อยู่มุมนี้นะ อ่าทีนี้ตัวบนสุดนะครับนี่หัวจะหลุนๆหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับหลุนๆหน่อยก็หมุนมาทางนี้นะครับนี่นะ อ่านี่นะหมุนมาทางนี้นะ แล้วเราก็ใส่เลยนะครับ ไม่ ขอแค่ไม่ตรงกันนะครับเพื่อนช่าง ได้นะครับผมทำมาหลายคันแล้วครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เทคนิคใครเทคนิคเรานะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็กินเวลามาเนิ่นนานนะครับ ผมใส่ตามนี้นะครับไม่ทันแคปไว้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนช่างสวัสดีครับ